สำหรับ EP 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยว ด้วยการล่องเรือนะครับโตเกียวครูซนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวที่โอไดบะกัน ก็จากโตเกียวสกายทรีนะครับ เราก็เดินทางด้วยรถไฟนะครับ ข้ามฝั่งไปทางบริเวณย่านวัด อาซากุสะนะครับ ตรงนั้นเนี่ยเดินต่อมานิดเดียวก็จะถึงโตเกียวครูซนะครับ ซึ่งอยู่ริมแม่น้ำนะฮะ
อันนี้มานั่งเรือครับโตเกียวครูซ
3時5分発の水上バスはまもなく出発いたします。ご利用のお客様お急ぎください。
นะครับ แล้วก็เที่ยวเรือของเรานะครับ บ่าย 35 นาทีนะฮะ แล้วก็สำหรับค่าตั๋วนะครับ 1,560 เยนนะฮะ ประมาณสัก 500 บาทประมาณนี้ แล้วเราก็ขึ้นไปต่อคิวนะครับ เพื่อจะลงเรือนะครับ เดินเข้าไปที่ชั้น 2 นะฮะ ก็ถ้ามาไวเนี่ยก็แนะนำให้รีบมาต่อคิวก็จะดีนะครับ เพราะว่าข้างบนเรือเนี่ยไม่ได้มีที่นั่งฟิกนะครับ
มาแล้วครับเรือที่เราจะนั่งนะครับ
เรือลำนี้มีชื่อด้วยนะครับ ฮอตทาลูน่านะครับ ลำที่เราจะนั่งลำนี้แหละฮะ กำลังเข้าเทียบท่า
ご飯。天ぷら。もんじゃ。もんじゃも。海の上でもんじゃ。お台場とか、揺れあんまりまだ。
ก็ขึ้นมาบนเรือนะครับ ข้างบนที่นั่งเขาจะไม่ได้ fix number นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เห็นที่นั่งตรงไหนว่างเนี่ยสามารถนั่งได้เลยนะครับ ตรงนี้จะมีเคาน์เตอร์เครื่องดื่มอยู่นะครับ ของว่างซื้อได้นะครับ แต่ว่าราคาก็จะสูงกว่า การซื้อในมินิมาร์ทนะฮะ เดี๋ยวพาเดินสำรวจดู บนเรือนิดหนึ่งนะฮะ คือเรือเนี่ยค่อนข้างจะมีเอกลักษณ์มากทีเดียวนะ เพราะว่าออกแบบโดยนัก ออกแบบการ์ตูนชื่อดังของญี่ปุ่นนะครับ แล้วก็บรรยากาศภายในเรือเนี่ยจะเห็นว่าจะเป็นกระจก เพดานก็จะเป็นกระจกเพื่อจะให้เห็นวิวกว้างๆได้นะครับ สวยมากๆทีเดียว ด้านหน้าสุดก็จะเป็นโซนของคนขับเรือนะครับ
大正年間に焼き玉エンジンに変わり、そのエンジン音からポンポンジョージの愛称で呼ばれ親しまれたそうです。
太平洋戦争中はやむなく欠航していましたが、戦後。
ก็สำหรับเส้นทางในการเที่ยว สำหรับเรือนี้นะครับเราจะวิ่งออกจากท่าของโตเกียวครูซนะครับไปถึง ท่าเรือที่เกาะโอไดบะ นะฮะ เกาะโอไดบะเนี่ยต้องบอกว่าเป็นเกาะที่อยู่กลางอ่าวโตเกียวนะครับเป็นเกาะที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ด้วยการถมทะเลนะครับ ก็สร้างตั้งแต่ปี 1853 นะครับก็ยาวนานมากแล้วทีเดียวนะฮะ ทุกวันนี้นะปัจจุบันนี้ก็จะเป็นเกาะที่เรียกได้ว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวค่อนข้างเยอะมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์มีชายหาดมีห้างสรรพสินค้านะครับ โหหลายจุดทีเดียวนะสำหรับการเที่ยวที่นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้เวลาในการล่องเรือประมาณสัก50นาทีนะครับไปถึงที่โอไดบะระหว่างทางนี้เราก็จะเห็นวิวสวยๆนะครับของโตเกียวได้เห็นสะพาน หลายๆแบบนะของโตเกียวซึ่งมีเยอะมากจริงๆนะแล้วก็แม่น้ำที่ดูสะอาดตามากๆนะฮะสำหรับการเที่ยวในโตเกียวและยิ่งเห็นเพดานที่เป็นกระจกใสแบบนี้เราจะเห็นตึกสูงของโตเกียวได้ชัดเจนมากเลยทีเดียว
ซื้อโค้กกินครับ300 เยน บนเรือ
นี่ครับ แล้วก็ตรงบันไดนี้นะฮะ ประมาณสัก 20 นาทีนะครับ ก่อนที่จะถึงโอไดบะนะครับ จะมีสตาฟมานะครับ เขาจะ เปิด โถงเพดานด้านบนนะฮะให้นักท่องเที่ยวขึ้นไปชมวิวได้ แต่ว่าก่อนที่จะขึ้นไปได้เนี่ย เขาจะเคลียร์พื้นที่ด้านบนก่อนนะครับ เพราะว่าเรือเนี่ยถูกออกแบบมาให้ ไปเปิดพื้นที่ด้านบนให้เป็นลาน นะฮะ ถ้าแบบไม่ใช้งานมันก็สามารถพับเก็บได้ว่างั้นนะครับ รอแป๊บหนึ่ง
นี่ครับ พอเปิดประตูแล้วก็ใกล้ ไล่ได้เวลาแล้ว เดี๋ยวจะได้ขึ้นไปดูดาดฟ้าแล้ว ตอนนี้ทุกคนรออยู่นะครับ เรายังกั้นประตูอยู่ เอาละครับ ประตูเปิดแล้ว ไปดูกัน ชั้นดาดฟ้า คนรอเพียบ ว้าว ว้าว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 
お客様お待たせいたしました。ただいまより2階の屋上デッキを開放いたします。
โอ้เห็นหอคอย Tokyo ด้วย
また2 階の屋上デッキ、階段上がられました先にも段差がございます。お足元に十分ご注意ください。また2階屋上デッキではお子様のお一人歩きはご遠慮ください。2階屋上デッキでは必ず保護者の方とご一緒にお楽しみいただきますようご協力お願いいたします。それではどうぞ2階の屋上デッキからも東京港の景色をお楽しみください。
เอาละครับเห็นโอไดบะอยู่ข้างหน้าเราแล้วนะฮะ จะสังเกตว่า ตึกที่อยู่ข้างหน้าเรามีรูปวงกลมมันใหญ่ๆอยู่ใช่ไหมตรงนั้นจะเป็นสถานีโทรทัศน์ฟูจิเนี่ยครับซึ่งตั้งอยู่บนเกาะโอไดบะ นะครับและท่าเรือที่เราจะลงก็อยู่ข้างหน้านี้แหละฮะถึงแล้ว การเดินทางก็ใช้เวลาประมาณสัก50นาทีนะครับ เพลินๆกับการดูวิวไปด้วยนะครับแล้วก็แป๊บเดียวถึงแล้ว ตรงนี้ก็จะมองเห็นชายหาดด้วยนะครับเป็นชายหาดของโอไดบะนะครับนักท่องเที่ยวมา พักผ่อนกันที่นี่เยอะทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวเราลงกันที่นี่นะครับท่าเรือมีชื่อว่าฮิโนเดะนะฮะ ตรงนี้นอกจากชายหาด มีห้างสรรพสินค้าแล้วนะครับมีจุดหนึ่งน่าสนใจมาก คือนี้ครับเทพีเสรีภาพนะครับเขาบอกว่าเป็นของจริงด้วยนะฮะแต่ว่าอาจจะ ไม่ใหญ่เท่าที่นิวยอร์กนะครับแต่ว่าสร้างมาจากฝรั่งเศสเหมือนกัน ชายหาด โอไดบะครับ อ๋อนี่ครับข้างหลังเราเนี่ยเป็นเทพีเสรีภาพจำลองนะครับโอ้โหอยู่ที่ Tokyo นะนึกว่าอยู่อเมริกาซะแล้วนะครับนึกว่านิวยอร์กเลยฮะ สวยไหมเหมือนเลยนะโอ้โหแต่ว่า
รูปปั้นจะเล็กกว่านะครับ แต่ว่าก็ยังใหญ่อยู่ดีนะ ดูความอลังการของรูปปั้นที่นี่นะครับ ที่โอไดบะนะครับ กรุง Tokyo ประเทศญี่ปุ่นครับ นี่เทพีเสรีภาพครับ สวยมาก
ก็ต้องบอกว่าจุดนี้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาถ่ายรูปกันมากๆนะครับ เทพีเสรีภาพที่เห็นตรงนี้ก็เป็นของแท้นะครับ เป็นของจริงเลยก็คือ ที่เป็นแบบเดียวกับที่ อยู่ที่นิวยอร์กเลยนะครับ เพราะว่าคนสร้างก็คือฝรั่งเศส แล้วก็ฝรั่งเศสเคยเอารูปปั้น ที่เป็นต้นแบบนะครับของเทพีเสรีภาพนะมาตั้งที่ญี่ปุ่น แต่ว่าหลังจากที่มาจัดแสดงเสร็จนะครับก็ทำอีกตัวหนึ่งนะครับมาให้ญี่ปุ่นนะครับ ก็คือตัวนี้แหละนะฮะ แล้วก็สะพานนี้นะครับคือสะพานเรนโบว์บริดจ์นะฮะซึ่งเราจะมองเห็นจากจุดที่เรายืนชมเทพีเสรีภาพอยู่นะฮะ ซึ่งพระอาทิตย์ตกตรงจุดนี้สวยมากๆนะถ้าใครมาเที่ยวโอไดบะนะครับห้ามพลาดทีเดียวนะฮะ ก็ก่อนเข้าที่พักนะครับ พวกเราไปหาอะไรกินกันก่อนนะฮะก็เลือกร้านอาหาร สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ เป็นร้านสไตล์โอเด้งนะฮะ
อาหารเย็นครับ
เป็นอาหารพวกต้มๆอย่างเงี้ยนะ
มากินแถวแถวใกล้ๆโรงแรมนะฮะนี่ เดี๋ยวจะลองสั่งพวกที่นี่ เน้นโอเด้งนะครับ สั่งพวกโอเด้งมากิน มาแล้วอลังการมากว้าว
すごい、牛すじすごいな。
โอ้ย โอ้
ありがとうございます。
อย่างนี้โอเด้งชุดใหญ่มาก
牛すじがすごい。
โอ้ย
แล้วก็ก่อนเข้าโรงแรมครับที่ข้างๆโรงแรมเราเลยนะฮะตึกข้างๆเลยเรียกว่าตึก ไมสุตะ of Nippon Television นะครับตรงนี้เนี่ยเขาจะมีนาฬิกายักษ์อยู่อันหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวตอน2 ทุ่มเนี่ย เขาจะตีบอกเวลา ซึ่งมีการแสดงของนาฬิกาด้วยนะครับ สวยมากทีเดียวนะ มีคนมารอดูเยอะเลยแหละ ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศมาฝากกันด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคืนนี้ก็คงเข้านอน แล้วก็พรุ่งนี้เช้า เราจะไปเที่ยวอีกเมืองหนึ่งนะครับ เมืองโอกายาม่านะครับ พรุ่งนี้ติดตามกันต่อใน EP 4 นะครับ